ฮัลโหล สวัสดีเอ่อชาว Socialcam ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมกัปตัน Cop อีกแล้วครับ มาอีกแล้วนะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดียวในประเทศไทย เจ้าเดียวในเกม Titan darkstory Online หรือเปล่าวะ อาจจะไม่ใช่นะครับ เอ่อแต่กี้เสียงการีน่าผมเองนะ ไม่ต้องตกใจนะครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรให้ท่านกันดีหนอ ผมคิดว่าทุกท่านคงต้องอยากรู้นะครับ และแน่นอนครับ ผมก็เลยอยากสอนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่านแยกหยกแล้วหลอมเป็นหยกสูง เพื่อทำขายนะครับ เป็นแนวทางการหาเงินที่ดีมาก ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ใครจนๆเนี่ย การทำกระทำเนี่ย จะทำให้คุณกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วพริบตานะครับ โอเคมัวแต่โม้มากนะครับ เราเข้าเรื่องเลยดีกว่า ให้คุณมาที่ฉางอันก่อนนะครับ ตอนแรกครับมาจากไหนก็ได้ มาคุยกับพ่อค้าอาวุธตรงนี้นะครับ ย้ำว่าตรงนี้เท่านั้น และให้คุณซื้ออาวุธเวลสิบเจ็ดเนี่ย อะไรก็ได้นะครับ เอออย่างผมนี่ผมเอาให้มันตกตรงใช่พอดีนะมันจะได้คลิกไวๆนะครับ แล้วก็นี่รัวๆไปเลย เราซื้ออาวุธอย่างนี้ครับ สักหน้าหนึ่ง เอาเอาพอแล้วพอแล้วเออผมลืมบอก เอ่อ การจะทำอย่างนี้ได้คุณต้องมีสิ่งนี้ด้วยนะครับเอ่อสองสิ่งนี้ครับคือนั่นคือการหลอม item skill หลอม item นี่สามารถอัพได้ที่หน้าทักษะนะครับ ยิ่ง skill หลอมขั้นเยอะ ก็จะได้ยิ่งโอกาสติดเยอะนะครับ อันนี้คือ skill แยก เราต้องมีสอง skill นี้นะครับ เพื่อเอามาใช้ในการแยกแล้วก็หลอมนะครับ โอเค เข้าเรื่องต่อ อย่างแรกครับ เราซื้ออาวุธมาแล้ว เราแยกเลยครับ ผมแนะนำนะครับ trick ดีๆก็คือคุณต้องช่องเยอะๆ เนี่ยเปิดมาสี่หน้าเนี่ย มันจะไวมากนะครับผม <coughs> เราจะนั่งทำการนั่งแยกไปเรื่อยๆนะครับส่วนไอ้พวกเหล็ก เหล็กแข็งนี่ก็ไม่ต้องสนใจครับรวมรวมโยนทิ้งป้าบนี่ แล้วก็แยกกันต่อไปหลอมกันต่อไปนะครับ แยกเข้าไปแยกเข้าไป พอแยกไป ช่องที่ว่าช่องเต็มจนแยกไม่ได้นะครับเราก็ก็ เอามันรวมกันนะครับไอ้พวกหยกทั้งหลาย รวมมาได้ยี่สิบแล้วก็หลอมเลยครับ อย่างคุณก็หลอมตอนเนี้ยหยกที่ราคาดีๆก็จะเป็นดาวลูกไก่กับม่วงนะครับแต่ดาวลูกไก่น่าจะดีกว่านะนะกระแส เซิร์ฟอัสนีของตอนนี้นะครับ เนี่ยคุณก็หลอมเรื่อยๆเนี่ยถ้าคุณใช้ยี่สิบเอ่อจะหลอมยี่สิบก้อนมันก็จะบอกว่าหนึ่งคูณยี่สิบก็เท่ากับเราต้องใช้นี่อีกยี่สิบก้อนนะครับหยกสีน้ำเงินที่อยู่ในช่องตัวนั่นก็เท่ากับว่าเราต้องมีสี่สิบก้อนถึงจะหลอมได้ยี่สิบเพราะว่าเราต้องลากเข้าในช่องหลอมไปก่อนยี่สิบอันนะครับ หลอมไปเรื่อยๆครับ แหกกระช่างมันครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผม หมดก็ซื้อใหม่ เอ่อตอนนี้ผมก็ ทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับไม่รู้แม่งพอหรือยังเนี่ย ผมเป็นพวกที่แบบว่า ทำแบบตูมเดียวหนักๆไปเลยนะครับ เราจะหล่อทีเดียวกันยี่สิบก้อนเลยทีเดียวนะ ทำจากคุณภาพต่ำไปเป็นคุณภาพสูงนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปขายนะ รับรองครับถ้าคุณตามนี้ คุณมีรายได้แน่นอน จะมากก็น้อยอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ ก้อนแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองดูเอาชุดนี้พอก่อน แยกกันจนแบบว่า กล้ามนิ้วมือขึ้นแล้วนะฮะ จากคนไม่มีกล้ามนี่ เหมือนเล่นฟิตเนสอยู่ภาย ภายในหน้าจอคอม เออ ไม่เพียงพอแล้วนี่นะครับเราจะหลอมเป็นคุณภาพสูง เราจะใช้ผงหยกสองคูณยี่สิบก็คือสี่สิบ หยกกระลูกไก่ยี่สิบสี่คูณยี่สิบก็คือสี่ร้อยแปดสิบนะครับ รวมไอ้ที่เอาลากเข้ามาในช่องด้วยก็เป็นห้าร้อยอันนะครับห้าร้อยก้อน มันครบหรือยังวะเนี่ย เอาเอาไปว่าผมจะไม่นับนะ เสร็จแล้วให้คุณเดินมาตรงนี้นะครับ มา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 ซื้อผงหยกนะครับ ตะกี้อย่างที่ผมบอกสี่สิบอันนะครับ อันนี้เป็นการลงทุนคุณต้องซื้อหน่อยนะครับ เอาแล้วนะหนึ่งสองจึ๊กไม่เพียงพอทุยอ่าเอ้ย มันพอแล้วผมไม่ทำแล้ว แยกออกมาเอาสิบห้าพอขี้เกียจแยกนะครับขี้เกียจหลอมแล้วจึ๊กเย้เสร็จแล้ว นี่ครับสำเร็จนะครับคุณก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครบร้อยคุณก็ขายเป็นยกอะไรประมาณเนี้ยนะครับทำนองนี้ ผมรับรองคุณมีตังค์ใช้แน่นอน เช่นเอ่อประมาณ คุณทำได้ร้อยก้อนขายได้สามยกคุณก็ได้แล้วครับยกไปแล้วสิบสองบาทก็คุณก็ได้แล้วสามสิบหกบาท แต่คุณแค่มาคำนวณดูว่าร้อยก้อนคุณใช้เวลาไปกี่นาทีแค่นั้นเองนะครับ ทำมากทำน้อยก็ แล้วแต่นะครับตอนนี้ผมก็ สอนจบไปแล้วนะครับสำหรับการแยกหยกย้ำนะครับว่าอาวุธเลเวลสิบเจ็ดของไอ้อ้วนร้านนี้เท่านั้นนะครับต้องเป็นอาวุธจริงๆเท่านั้นนะครับถ้ามีบวกมีออฟจะแยกไม่ได้นะ เออบอกไว้ก่อนนะ โอเคครับ จบคอร์สที่หนึ่งนะครับ วิธีหาตังค์ โดยการแยกหยกขายครับ โอเคครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ